สกิน King ก็มีแล้ว สกิน Queen ก็มีแล้ว สกิน Warden ก็มีแล้ว ถึงเวลาสมควรแล้วที่เจ๊ของเราจะมีสกินใหม่กับเขาบ้าง ขอเสียงปรบมือต้อนรับสกินใหม่ของเจ๊ กับสกินยอดนักรบหลวงฤดูหนาว น่าจะถูกใจผู้เล่นหลาย ๆ คนที่รอคอยสกินของเจ๊มาอย่างยาวนาน ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่บ้าน 13 เข้ามาในเกม Clash of Clans ซึ่งมาพร้อมกับผู้กล้าคนใหม่ ยอดนักรบหลวง หรือว่าเจ๊ของเรานั่นเองธันวาปีนี้ก็จะครบ1ปีพอดี ทีมงานเลยได้ทำการฉลองครับโดยการเพิ่มสกินใหม่ของเจ๊เข้ามา เจ๊ของเราก็จะมีอายุครบ1ปี มาพร้อมกับสกินใหม่นั่นเอง โดยสกินนี้นะครับเป็นสกินแรกของเจ เราสามารถที่จะปลดล็อกได้นะครับโดยการเติมบัตรทองคำฤดูกาลธันวาคม แล้วก็ทำแต้มถึงขั้นที่กำหนดนะครับ ก็จะได้รับสกินนี้มาใช้กัน ซึ่งเจ๊ของเรานะครับก็จะมาในชุดกันหนาวนะครับใส่ชุดสีน้ำเงินขาวนะครับแล้วก็เป็นชุดที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าฤดูหนาวเนาะหิมะตกแล้วนะครับโดยมือขวานะครับโล่ของเจนะครับทำมาจากไม้ก็สานด้วยไม้อย่างดีเลยทีเดียว มือซ้ายนะครับเจ๊ถือเป็นหอกสองง่ามครับสามารถที่จะเอาไปปาใส่อาวุธได้เลยนะครับ อาแกจะหมุนให้ชมกัน นี่ก็คือรูปร่างของเจนะครับโดยด้านขวานะครับของเอวจะมีตะขอเกี่ยวด้วยนะครับก็จะเอาไปเกี่ยวอะไรไม่รู้นะครับแต่ก็จะไปโจมตีกันนี่คือสกินใหม่ของเจนะครับชอบไหมถามแก้วนะครับแก้วก็ชอบนะครับแก้วชอบถือว่าเป็นสกินที่จ้าบเลย เดี๋ยวแก้วจะเลือกสกินนี้กัน เมื่อเราเลือกสกินนะครับเจ๊ของเราจะทำการโยนโล่ขึ้นไปนะครับแล้วก็หมุนด้วยนะครับแล้วก็จะรับนั่นเองก็จะแตะให้ชมกันนะครับ นี่ก็จะโยนโล่ขึ้นไปนะครับแล้วก็รับมานะครับถือว่าน่ารักเลยทีเดียวกดอีกหนึ่งที ก็จะกดอีกหนึ่งทีนะครับ โอเค นี่ก็คือ action การโจมตีของเจนะครับแต่เท่าที่แก้วฟังมานะครับเสียงของเจนะครับ เสียง sound effect ครับก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำการโจมตีกันไปดูว่า action การโจมตีของเจจะเป็นเช่นไรก่อนที่เราจะไปโจมตีนะครับแก้วขอโปรโมทนิดนึงนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับจะเติมบัตรทองคำเพื่อทำการปลดล็อกสกินครับรวมทั้งจะปลดล็อกไอเทมเวทมนต์ต่างๆครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเติมบัตรทองคำและสนับสนุนแก้วกล้าได้ด้วยครับโดยที่ผู้ชมนะครับไม่เสียเงินเพิ่มเติมจ่ายเพียงแค่149 บาทได้บัตรทองคำและได้สนับสนุนแก้วด้วยนะครับวิธีการสนับสนุนก็ไม่ยากครับเพียงแค่เข้าเกม Clash of Clans กดไปที่ปุ่มตั้งค่าด้านขวามือล่าง เลือกไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมจากนั้นครับเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยจะมีแถบเมนูบูธผู้สร้างให้คุณผู้ชมกดใส่รหัสครับแล้วก็กรอกรหัสแก้วกล้า KLAWKLA แก้วกล้า จะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ได้หมดเลยนะครับจากนั้นกดส่งรหัสครับโค้ดนี้ทำงานอย่างไรเวลาที่ผู้ชมนะครับทำการใช้โค้ดแก้วกล้าแล้วเติมเพชรเติมแพ็กเกจหรือบัตรทองคำนะครับแก้วจะรับส่วนแบ่งเล็กๆจากทุกการเติมของผู้ชมแก้วก็จะนำเงินที่ได้ครับไปพัฒนาช่องให้ดีขึ้นไปขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริง ตอนนี้เราอยู่ในด่านกระโดดโลดเต้น แก้วจะพาผู้ชมมารับชม action การโจมตีของเจ๊กันครับว่าสกินใหม่จะเจ๋งแค่ไหน แกจะเปิดเจ๊ไปด้านขวามือ เจ๊ของเราก็จะเดินเข้าไปนะครับและทำการโจมตีซึ่ง sound effect ครับเหมือนเดิมเลยแต่ว่าการที่ปาหอกเข้าไปนะครับก็จะปาคล้ายๆเดิมเลยแต่นี่เปลี่ยนจากหอกอันเดียวนะครับกลายเป็นหอกสองง่ามนั่นเองแกจะจุดชิ่งให้ดูนะครับ ก็จะปาลูกไม้นะครับไปด้านซ้ายมือและนี่ครับก็คือ action การโจมตีของสกินใหม่ของเจนะครับกับสกินยอดนักรบหลวงฤดูหนาวนั่นเอง มาชม action การโจมตีแบบจัดหนักจัดเต็มกันนะครับมาดูกันว่าเจ๊ของเราจะแจ่มแค่ไหนโดยสูตรที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นเยติแม่มดโกเลมแข็งแล้วก็น้ำยาแผ่นดินไหว8ขวดนั่นเอง เราจะโจมตีเข้าไปนะครับโดยปล่อยแผ่นดินไหวนะครับไปตรงนี้1 2 3 4 ขวดเปิดแผงเข้าไปนะครับก็จะเปิดแผงได้นะครับแล้วก็ปล่อยตรงนี้อีก4ขวดเลย โอเคจากนั้นการใช้เยตินะครับไปด้านขวา2ตัวด้านซ้าย2ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยก้นแข็งลงไปตรงกลางปล่อยรถจากกำแพงลงไปนะครับใช้แม่มดลงไป ใช้เยติลงไปนะครับปล่อย King Queen Warden ลงไปนะครับทางเราจะเข้าไปด้านในกันก็ปล่อยเจลงไปด้วยนั่นเอง แล้วก็โจมตีเข้าไปที่บ้านครับค่อยๆโจมตีเข้าไป ก็จะซัดเข้าไปที่บ้านครับใช้ skill อิโทโรลงไปเลย แล้วก็ปล่อยในแม่บ้านนะครับลงไป1ขวดเลย เจ๊ของเรานะครับจะขึ้นที่มาด้านล่างค่อยๆขึ้นที่มานะครับโจมตีเข้าไปอยู่ในแม่บ้านครับก็ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยแช่แข็งไปที่เครื่องยิงหินด้านซ้ายมือเลย เจ๊ของเรานะครับอยู่ด้านบนก็จะขึ้นที่ไปนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าผู้ชมครับไม่ได้อยู่บ้าน13ยังไม่มีเจ๊ถ้าเราทำการเติมบัตรทองคำตอนนี้นะครับและทำการปลดล็อกเจนะครับสกินเจนะครับชมจะได้สกินใหม่หรือไม่คำตอบคือได้นะครับพอผู้ชมอัปเกรดบ้านเป็นบ้าน13ผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนสกินนะครับไปใช้สกินเจได้เลย อันนี้คือข้อแนะนำของแก้วนะครับก็ให้ถ้าคุณผู้ชมพอมีกำลังทรัพย์นะครับให้ซื้อสกินไว้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสกินนี้นะครับจะกลับมาขายเมื่อไหร่อาจจะต้องเป็นคริสต์มาสปีหน้านะครับอาจจะกลับมาขายอีกครั้งฤดูหนาวปีหน้าก็ต้องรอเวลา1ปีเลยนะครับและเจ๊ก็ไม่ได้มีสกินบ่อยๆนะครับเจ๊จะมีสกินนานๆทีนะครับอาจจะปีละสกินครับหรือว่าปีละ2สกินแกก็ไม่รู้เหมือนกันครับซึ่งทีมงานก็น่าจะวางแผนไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมต้องการที่จะสะสมสกินไว้ก็เป็นเวลาดีนะครับที่ผู้ชมจะทำการเติมบัตรทองคำแล้วก็มาใช้สกินกัน ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ๊ของเรานะครับทำการยืนแล้วก็เอามือนะครับกุมขมับอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีดาวขึ้นบนหัว4ดวงนี่ก็คือ action การโจมตีกันนะครับโดยการใช้เยติแก้วก็โจมตีมานะครับไม่รู้เหมือนกันจะได้3ดาวหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าน่าจะได้เนาะก็เหลือเยติอยู่3ตัวนะครับ วันนี้ก็ได้มาเล่นให้ชมกันแล้วนะครับกับสกินเจหลายคนก็น่าจะสมหวังแล้วนะครับกับการรอคอยที่เมื่อไหร่นะครับจะมีสกินเจมานะครับก็มีคุณผู้ชมนะครับทักเข้ามาเรื่อยๆว่าพี่แก้วพอจะมีข้อมูลไหมนะครับเมื่อไหร่ทีมงานจะทำการเอาสกินเจมาขาย ก็เรียบร้อยนะครับมาแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้มาขายเป็นราคานะครับก็จะมาในรูปแบบของบัตรทองคำสามารถที่จะทำแต้มแล้วก็ไปปลดล็อกกันได้เลย แก้วก็จะจัดเหมือนกันนะครับสกินนี้ก็คือแก้วก็สะสมทุกสกินนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เนาะเราชอบเล่นเกมนี้นะครับเราก็จะสะสมไว้นะครับแก้วไม่รู้นะครับว่าเขาจะเซอร์ไพรส์นะครับหรือเปล่าอาจจะทำแต้มแค่ขั้นแรกนะครับได้สกินเลยก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลครับเป็นช่วงปีใหม่เนาะก็อาจจะมีอย่างนี้ก็ได้นะครับยังไงก็รอชมกันต่อไปสำหรับวันนี้ครับแก้วต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าจะเติมบัตรทองคำอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ